สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาเดินออกกำลังกายนะคะ ประมาณ5 โมงจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ แดดที่นี่ ที่เห็นนี้ก็คือโรงเรียนประถมนะคะ อาราเดี๋ยวอาราโกลูไม่ใช่โรงเรียนมัธยมนะคะ อยู่ใกล้บ้านนะคะ เดินมาไม่ไกล เราจะเดินไป มิตาเมเน
Idemo, ne.
มิตาเมเน เมเน เอาตัดเดี๋ยวไปกิน
Ok.
เราจะเดินไปเอากล่องพัสดุนะคะ ที่นี่มีเลนสำหรับปั่นจักรยานแล้วก็เดินนะคะ เลนซ้ายมือที่เห็นนี่คือเป็นเลนสำหรับเดินนะคะ ขวามือเป็นเลนปั่นจักรยานนะคะ ถ้ามองไปตรงแยกนั้น แยกที่จะเลี้ยวขวามือนะคะ เป็นแยกที่จะไปทะเลนะคะ นี่นะคะ สองข้างทางที่เดินมาก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์ป้ายเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ที่นี่รถไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วเขาก็ขับกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ คนจะข้ามเขายังไม่จอดนะคะประเทศไทยเรา แต่ที่นี่เขามองเห็นคนอยู่ระยะ 50 เมตรเขาจอดชะลอแล้วนะคะ รถที่นี่ แตกต่างกันมากเลยค่ะ การขับรถสองประเทศนี้โอ้ดอกไม้สวยๆนะคะ ระหว่างข้างทาง ดอกไม้เราสวยๆแล้วก็นี่นะคะ ตึกที่ผู้คนอยู่อาศัยนะคะ น่ารักค่ะ มากันสองคนค่ะ นี่นะคะที่นี่บ้านเรือนเขาก็จะสวยงามนะคะ ส่วนมากจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ที่บ้านเรานะคะ แต่เขาจะเรียกเป็นบ้านนะคะ นี่ก็เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะนี่นะคะ เราก็เดินมาถึงที่ที่เราจะมารับของพัสดุนะคะ แต่ยังหาไม่เจอนะคะทุกคน ก็เลยถ่ายบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูกันนะคะ เขามีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ที่อยู่อาศัยในแต่ละแห่งถึงแล้วนะคะ เป็นที่ที่เราเดินผ่านตั้งแต่ทีแรกนะคะ เราไม่ทันได้มองก็เดินวนกลับไปวนกลับมา นี่เหรอคะเดินออกกำลังกายเบาๆนะคะ ปกติไม่ค่อยออกไปไหนเลย อันนี้คือตู้รับพัสดุนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปรับที่ไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ที่นี่สามารถจอดสกูตเตอร์ทิ้งไว้ได้นะคะโดยไม่มีการลักขโมยเลยนะคะทุกท่าน ตรงนี้เป็นป่าที่ใหญ่มากเลยนะคะ ป่าที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านอย่างที่เคยบอกนะคะ แล้วก็หรือเป็นโรงเรียนนะคะ ทุกคน เป็นป่าที่ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ไม่น่ากลัวค่ะ ช่วงหน้าหนาวจะสวยงามทุกป่าเลยนะคะ เพราะว่าหิมะจะปกคลุมไปหมดเลยนะคะ